ธรรมชาติน่ายนภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม จังหวัดตาก มนต์เสน่ห์แห่งสวงสวรรค์ ดินแดนแห่งห้ามหาราช เขื่อนภูมิพลนามพระราชทาน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร แหล่งมรดกโลกที่มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน ซึ่งยูเนสโกยกย่องให้เป็นป่าบริสุทธิ์ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ขุนเขา ลำธาร และน้ำตก ตั้งอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างของประเทศ มีพื้นที่กว่า 10.3 ล้านไร่ กว่า80%เป็นพื้นที่สูง มีอาณาเขตติดต่อกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ยาว 540 กิโลเมตร มีสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 และแห่งที่ 2 เป็นประตูการค้าสำคัญ บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ East West Economic Corridor และ North South Economic Corridor ที่มีมูลค่าสูงกว่าแสนล้านบาทต่อปี มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ทรัพยากรธรรมชาติ ประเพณีและศิลปวัฒนธรรม ทำให้จังหวัดตากเป็นดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลก ให้เข้ามาสัมผัสความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยว เชิงธรรมชาติ ที่ Guinness World Record ได้ประกาศให้ไม้กลายเป็นหินยาวที่สุดในโลก เยี่ยมวิถีชุมชน และแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรพื้นที่สูง รวมถึงศิลปะการแสดง และอาหารพื้นถิ่นที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัว ด้วยศักยภาพของพื้นที่จึงทำให้จังหวัดตากเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศที่มีศักยภาพสูงต่อการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาไปสู่การเป็นศูนย์กลางการค้า เศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวชายแดนด้านตะวันตกของประเทศที่สามารถเชื่อมโยงไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา อินเดีย จีน กลุ่มประเทศอาเซียน และภูมิภาคต่างๆทั่วโลก รัฐบาลจึงได้ประกาศให้พื้นที่ 14 ตำบลในอำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภอแม่ระมาด เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยให้การส่งเสริมสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุน และการพัฒนาศักยภาพด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น เพื่อรองรับการลงทุนในพื้นที่ ทั้งถนน สะพาน ท่าอากาศยาน ระบบราง และระบบสาธารณูปโภคต่างๆ รวมถึงจัดเตรียมพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม และพื้นที่รองรับการลงทุนในอนาคต ภายใต้วิสัยทัศน์การพัฒนาจังหวัด เมืองน่าอยู่ประตูการค้าชายแดน จึงได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดไว้ว่า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สร้างมูลค่าเพิ่มจากสินค้าทางการเกษตร และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ธุรกิจบริการ และการค้าการลงทุนในพื้นที่ ที่มีความสอดคล้อง เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และนโยบายรัฐบาล และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ ที่มุ่งเน้นและให้ความสำคัญกับมิติการพัฒนาคน มิติเศรษฐกิจและความมั่นคง มิติสิ่งแวดล้อม และมิติความเป็นหุ้นส่วนการพัฒนา ผ่านประเด็นยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดดังนี้ 1. การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และแก้ไขปัญหาความยากจน 2. การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. การพัฒนาผลิตภาพทางการเกษตร 4. การส่งเสริมการท่องเที่ยว สินค้าโอท็อปและการค้าชายแดน และ 5. การบริหารจัดการภาครัฐ และการรักษาความมั่นคงชายแดนและความสงบเรียบร้อย ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาเชิงพื้นที่ 4 Flagship ได้แก่ Flagship A อำเภอแม่สอด มีบทบาทเป็นเมืองท่าการค้าระหว่างประเทศ มีเป้าหมายยกระดับอุตสาหกรรมดั้งเดิม และพัฒนาต่อยอดให้มีความเข้มแข็ง Flagship B อำเภอเมือง บ้านตากและวังเจ้า มีบทบาทเป็นศูนย์กลางการบริหารจัดการ และสนับสนุนการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก Flagship C อำเภอพบพระ แม่ระมาด ท่าสองยางและสามเงา เป็นพื้นที่พัฒนาจากเกษตรเคมี เป็นเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ Flagship D อำเภออุ้มผาง เมืองอารยธรรมแห่งขุนเขา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวิถีชีวิตชุมชน จังหวัดตากมุ่งหวังให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เสริมสร้างศักยภาพ และโอกาสในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว การค้า และการลงทุน บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ รองรับการเปลี่ยนแปลง และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ในการรับมือกับผลกระทบด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม อันจะนำไปสู่ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ความมั่นคงด้านการพัฒนาพื้นที่ และความเจริญผาสุกที่ยั่งยืนของประชาชนในพื้นที่